ฮะก็สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะ และเกมที่คุณรับชมนี่คือเกม ARK Survival Evolved นะเป็น part ที่
อีโมเด
3 แล้วนะครับตอนนี้แล้วก็
ใช่ครับผมตอนที่ 3แล้ว
นะ อยู่กับกดกุ้งคนเดิมนะครับผม
ก็คงเหมือนเดิม นะครับ ก็อยู่กับเกม ARK Survival Evolved นะครับนะ ก็อยู่ใน part ที่3ก็ได้เซิร์ฟไปแล้วนะครับ ได้เซิร์ฟสิ่งสถิตแล้ว
ได้เซิร์ฟเล่นแล้ว
นะ เผื่อได้หาเซิร์ฟเอา
<laughs> วิ่งไปไหน เอาดำน้ำเอาเอ้ยทำไมตัวมันแหลกๆวะวิ่งแล้ว
อ๋อ ping 300ครับ
เด้งกลับ ไหน
ping 300
ร้อย ปิงตอนนี้สักแปดเอ้ย50กว่า 80กว่า
แต่คือเห็นตอนที่เข้าเซิร์ฟนี่คือแบบ300
ตอนนี้อยากได้นี่มากเลยอะหนังสัตว์อะจะได้ craft ไอ้นี่ให้
จะทำยังไงแล้วจะทำ
ครับ อะไรวะเขาเรียกว่า sleeping bag อะถุงนอนอะจะได้แบบตายแล้วเกิดที่บ้านนี้ไง
อ๋องั้นต้องไปตบไอ้พวกซุย
ต้องไปหาสัตว์ด้วย
ต้อง คอย shovel ก่อน shovel
เก็บเวลก่อน
ใช่โอ้โห
นี่เรามีนี่
เออใช่ยังไม่ได้ craft เลยเดี๋ยว craft นึง craft สักไปกี่อันดีเนี่ย
โอเค ในตัวมี9อันนะตอนเนี้ย <laughs> บ้านนี่แบบสร้างใช้เวลาสร้างประมาณ5นาทีเสร็จอะโอ้โหบอกเลย
โอ้ย craft ใช่ครับผมสร้างที5 นาทีเสร็จ โอเค อัพเลย อัพเป็นอะไรเดี๋ยวอัพเป็น วิ่งแล้วกัน
แล้วสัตว์จะอยู่ในไหนวะข้างในเปล่าวะ แบบนี้ไม่น่ามี
ทางขวาจาก ทางขวาอันที่2ใช่ไหม
ใช่บรรทัดที่2อ่ะบรรทัดที่2อันขวา
ทางขวาโอเคเรียบร้อย
อันที่ 2 นั่นแหละเป็นหลังคาก็ถ้าสร้างได้ก็ไปแปะ
อัพแล้ว แล้วก็ sleeping อันนี้ไงแบก
sleeping bag ไม่ต้องสร้างก็ได้เดี๋ยวพี่สร้างให้ก็ได้ไม่ต้อง
โอเคได้
จะได้ไม่ต้องไอ้นี่กันจะได้เปลืองไม่ต้องเปลือง point กัน
โอเคเรียบร้อย
เก็บกัน เราไปหาต้องไปหาหนังสัตว์มา หนังสัตว์นี้ <tsk> ไม่ได้ต้องฆ่าสัตว์อย่างเดียวแล้วเมื่อกี้เข้ามาแค่เจอแมลงเวล100เนี่ยกูงงเลย
โอ้ยหน้านี่ซีดเลย
มาตีกู ตีดเลย นี่อยู่ในป่าดงดิบ
โอเคตอนนี้ได้กี่อันแล้วเนี่ยโหได้5อัน
ครับได้แล้วไปวางปิดเป็นหลังคาเลย
มาไม่ใช่ อาวุธอะ
อ๋อถอกอะนะ
ใช่
เดิน <laughs> เดิน เดินหาสัตว์ ไหนสัตว์ครับ
โอเค
เสี่ยวเจอตัวอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ไดโนเสาร์เลยเนี่ย
ก็สวย
แสบตา
โอเค
เฮ้ยเจอแล้วไดโนเสาร์ไดโนเสาร์วะ เฮ้ยนั่นมันชื่ออะไรนะที่มัน มีไอ้หนามแหลมๆบนหลังอะ
ไม่รู้อะลืมชื่อมันอะ
กูรู้ว่ามันต้องอะไรซอลัสเนี่ยแน่นอน
เออใช่อะไรสลัดอะอะไรแล้ว
<laughs> โอ้ยกระตุก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ค้างเอามีค้างเลยใช่ไหม
มันไอ้นี่มากบอกเลยมัน
โอ้ตัวเมียเหรอ female
ping มัน300ถ้าเป็นของเห็นในเซิร์ฟนะ ping 300
นี่ถ้าตีปุ๊บมันจะวิ่งเลยป่าวะ กินไว้ก่อน
โอ้ไม่รู้อะ สะกิดไปก่อน
สะกิดปุ๊บเดี๋ยวเราวิ่งเลย
อะไรเราวิ่งนะมันไม่ได้วิ่ง
เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาน้ำโอ้โหตีกูแล้วไงกูวิ่งแล้วครับ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยจะสู้มัน
วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วเดี๋ยวเราวิ่งเดี๋ยวเราพาไปให้เอ้ยเรา
โอเค
เฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอก
รู้แล้วต้องช่วยกันตีแบบว่า
เฮ้ยไอ้เชี่ยมีคนมีไทรเซราทอปด้วยไหนมึง
วิ่งจริงดิ
เห็นมีคนไหนคนนั้นอะ เฮ้ยมันทิ้งของแล้วเต็มเลยวะโอ้โห
ถึงอะไรไว้อะ
เอาไปไหนแล้ววะโอ้ยมาแล้วโอ้เอาติด
ขี่ล่อบ้านเลยก็ได้
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอ้ holy shit
อยู่ทางไหนอะ
นะจัดการให้หน่อย
นั่นเหรอนั่นใช่ที่มีเนี่ยตัว
นายเราอยากยิงให้มันสลบอ่ะทำยังไงอ่ะเอาไอ้เชี่ยแม่งบวกเลยเว้ยโอ้โหยัดแค่โอ้ใจเขาได้โอ้ใจเขาได้สัตว์อ่ะกูบอกให้เฮ้อ
<laughs>
เฮ้อเฮ้ออย่ากูฆ่ามันแล้ว
yeah
เฮ้ยกูขอเนื้อโอ้นายไม่ให้เนื้อเราเลยเราอยากได้หนังอะนายมีหนังมะ
โอ้โหนายนี่ชุบโหดมากครับ
โหนายโหดมากครับ
มันทิ้งอะไรวะอ๋อเบอร์รี่กูเก็บ
ตอนนี้
กูเก็บ กูเก็บ
พวกเราก็ cast กันอยู่เนี่ย
ตอนนี้พวกเราก็แคสกันอยู่เนี่ย
นี่เรา cast เกมอยู่นาย
ใช่ cast เกมอยู่ตัวนี้
ได้ออกช่องเราแล้วนาย
ออกช่องว่าเนี่ยยืนโชว์ตัวเนี่ย
<laughs>
นี่ชุดสวยครับ
สวยครับ
มันจะโยนอะไรให้กูบอก เฮ้ยหนังขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเราสร้างถุงนอนเราไปที่บ้านก่อนไป เคคนไทยใจดีพอกูบอกกู cast ออก channel เท่านั้นแหละสัตว์ให้ของกูเลย
<laughs>
แหม
ขอบคุณสำหรับหนังกับคุณสำหรับเชอรี่นะครับ
อิสอิส อิส อิส
โอ้โห
อิสอิสอิส มา
โอเคนี่ก่อนเลยกันเดี๋ยวผมกินเชอรี่100 กว่าอันก่อน
แม่งทิ้ง100 กว่าอันโอ้โหอิ่มกูอิ่มเลย เดี๋ยวนะเราต้องทำอะไรบ้าง นี่เราจะคราฟถุงนอน1 2 อันนะคราฟได้2 อันเลย
ใช่อ่ะผมพอดีเลย
พอดีเลยคนละอันแล้วได้มาเกิดตรงนี้
เยี่ยม วินะ
มาของที่นี่มาของที่นี่มา
เกมนี้ผมบอกเลยว่าน้องๆนี่แบบ
โอ้ย
อยากให้แคสเกมนี้มากแต่คนดูแม่งไม่มา
หนัก หนัก
นะ น้องๆเนี่ยว่าพี่ครับพี่ครับ
แดก
cast เกมลง ARK Survival นะครับ
นี่
ไหน
drop item
น้องๆเขาอยากให้ลง ARK Survival นั้นเลย
เหรอ
ใช่ โอเคเข้าแล้วแล้วไงใช้ไงเนี่ย
เดี๋ยวนะ ก็แบบวางที่นี่ได้เลย เดี๋ยวนะกินให้น้ำหนักมันลดลงหน่อยน้ำหนักก็หนักโอเคน้ำหนักหายแล้วไป
อ๋อไปวางในบ้านใช่ไหมเนี่ย
วางในบ้านสมมติเราตายเงี้ยเราก็เกิดเราก็สามารถมาเกิดในบ้านได้เลย
เยี่ยมก็ดีเหมือนกันนะ
จะได้มีจุดเกิดได้จะได้แบบไม่ต้องแบบ
นอน
เอื้อไปสุ่มเกิดอีก วางก่อน yeah อิชนี่โอ้โหต้องเลือกมุมด้วยนะ โอ้โอ้โอ้วางต้องเลือกมุมด้วยนะเอา
โอเคแล้วก็
วาง yeah
นอนนอนเหรอ
มันจะตื่นไหมมันไม่ได้ Minecraft แหม
ไม่เดี๋ยวก็ไม่
เฮ้ยต้องสร้าง
โอเคแล้วก็เริ่มพัฒนานี่คือเริ่มพัฒนาเรื่อยๆแล้ว โอเค
ไอ้นี่หยิบ มาใส่ไอ้นี่ ของแคมป์ไฟต้องไปข้างนอกบ้านโอเค
<coughs> ไฟต้องไปข้างนอกบ้านด้วย
ไว้ในบ้านไม่ได้ว่างั้น เข้าไปดิเฮ้ย
และไอ้นี่ใช้ไงอ๋อใช้อย่างงี้เหรอแบบพอหันต้อง
โอเค อะไร
อย่างงี้ป่ะอ๋อ
นั่นแหละสร้างหลังคาใช่เราสร้างหลังคา
โอเค
บ้านชั้นเดียว
get แล้ว get แล้ว
<laughs>
ชั้นเดียวพอครับตอนนี้
พออันนี้เป็นบ้า
อันนี้แค่สรุป
นแก้ขัดไปก่อนเอาให้มัน
ใช่แค่ขัดนะไม่อยากขัดใจตัวเองครับ
มีที่อยู่แม่งพอดีตัวเลยเนี่ย <laughs> พอดียืนพอดีตัวเลย
เออ ไม่อยากจะขัดใจตัวเองครับนะ
โคตรเทพ
โอเค ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
เดี๋ยวเก็บเวลเดี๋ยวเวลขึ้นก่อนเดี๋ยวเรา จะสร้างกล่องเอาไว้เก็บของ
โอ้ยสร้างเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นนะ เดี๋ยว มาแล้วครับนอหลังคาได้แค่2เอง
สุกยังวะสุกแล้ว
ค่อยไปหาหลัง
เยี่ยม
ครับ ไม่ครับเดี๋ยวผมก็จะมา
โอเค
cast ด้วยกันนะครับ cast ลอง
ต้องหา ทางรอดก่อน ปิดไอ้สัตว์โอเคครับใช่ครับ
<laughs>
เดี๋ยวนะ
เอิมเนี่ย
สีละไป
เนี่ย
จะหาสัตว์อีกเมื่อกี้โหเมื่อกี้มันตีฟับฟับฟับตายโหมึงไม่ใช่
ใช่ มันนี่ไงคนเขาโหดแล้วไงคือดูเวลดิคนนั้นน่ะ
เห็นเวลละ
<laughs> เวลโชเวลไงโชเวล
เวลโคตรเยอะ
แล้วแถมชุดสวยด้วยนะชุดงามนะ
น่าจะเป็นชุด drop อะชุดอย่างนั้นอะหรือไม่แล้วมัน
ใช่ชุดดอกนะครับ
ทาสีด้วยชุดอย่างนั้นทาสีได้รู้สึก
อย่า
ไปเราไปหาสัตว์มาต่อ
<laughs> สัตว์มาต่อด้วยเนี่ย
นะครับ แดกก่อน โมจิเบอร์รี่ อีท
โอ้
แดกเข้าไปเถอะ
นี่นะครับ
โอ๊ยกดผิดไหน
สร้างหลังคาสักครู่นะครับแล้วค่อยไปล่าสัตว์เนี่ย ให้มันไล่ควิด
สร้างไปสร้างไป
ให้มันไล่ควิดแบบควิด
แต่เราหาสัตว์หรือเราพาสัตว์มาให้
แล้วมันวิ่งมาตึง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 
เฮียแต่เมื่อกี้ ดีนะเมื่อกี้มันยังเป็นสัตว์กินพืชมืดเฮ้ยเฮียทำไมในนี้มืดจังวะ
ใช่ถ้าเป็นสัตว์แบบโอ้โหไม่กินพืชนะตายครับ
โอ้ในนี้มืดในนี้มืดมาก
อย่าง raptor อย่างเงี้ยอย่าง <laughs> โอ้โหมันแรปเลยทีเดียวแบบ
ใช่ ที่แม่งร้องเพลงไม่เอานะเกงนะว่าเล่นเหมือนกันด้วย
raptor เดี๋ยวไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเกรงใจใหญ่ละ คนละอย่างคนละ raptor
ไม่มีสัตว์เลยกลัวเนี่ยเฮ้ยทำไมมันมืดโอ้ในนี้โคตรมืด นี่เดิน
โคตรมืด
เราทะลุไปแล้วมามีตัวอะไรไหม เอาเหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวลม เฮ้ยตรง
ลมแดดอย่างเดียว
นี้มีเฮ้ยนั่นมัน raptor กูเจอ raptor แล้วเอา raptor กัดกับตัวอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้ raptor โอ้ย
เฮ้ย raptor กัดกับอะไรอะเดี๋ยวต้องหาเนื้อไปเป็นทุนเป็นเสบียง
โอเคเดี๋ยวขาดอะไรบ้างอะ ขาดอ๋อโอเค
เก็บไม่ได้ เฮ้ยนั่นมันเอ้าเฮียนั่นมันคนนี่หว่าอ๋อคนเมื่อกี้นี่มันขี่ raptor มา
อ๋อ raptor ด้วย
อ๋อมันมาฆ่าสัตว์ นายเราขอเนื้อบ้างได้ไหม
ไม่ให้อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วเอา raptor กับไอ้นี่มากัดกันเองเว้ย
ใช่อ่ะ
เออขอเนื้อขอเนื้อขอเนื้อ โอ้ยพึ่งโอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยน่าสงสารจริงๆเลย
โอ้ย ช่วยมึงช่วยกูมึงจะช่วยกูปะเนี่ยเอาไอสัตว์ไม่ช่วยกู
<laughs> มันจะช่วยมันก็ไม่นะครับ
เฮ้ยช่วยเว้ยมันช่วยเว้ยมันช่วยเว้ย เฮ้ยเขาช่วยไอสัตว์เฮ้ยมึงไปไหนแล้วกูช่วยตัวเองก็ได้ไอสัตว์เฮ้ย
ช่วยตัวเอง
เฮ้ยไอเหี้ยตัว
ไม่น่าเลยชอบ
เฮ้ยนั่นมันไอตัวเหี้ยนั่นวะอ้าโอ้โหมึงเยอะจังวะโอ้โหนี่มันหุบเขาอะไรฝนตกอีกไอสัตว์โอ้โหอะไรเนี่ย
ไอ้เราวิ่งเลยดีกว่า โอ้ย ใจเย็นใจเย็น
โอ้แมลงเต็มเลยนี่ก็แมลงอย่า ไม่ทันกูหรอกน้องกูก็ค่อยเดินกูก็รอดโถกระจอกมึงอะ
กระจอกด้วย
โอ้เยอะเยอะเริ่มเฮ้ย ไอ้แทงไม่โดนเอาตายเฉย
ตายเฉยด้วย
เฮ้ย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 ใจเย็นน้องน้องใจเย็นนะ เฮ้ยมีแมลงปออีกเหรอโอ้โหมันเยอะเฮ้ยตรงนี้มันทาง โอ้โหโอ้โห เฮ้ยมันซุ้มแมลงบ่
ดูแมลงด้วย
มึง โอ้ตาย
ไม่น่าเลยนั่นไง
โอ้ my god โอ้โหแล้วกูเกิดตรงนี้เรามาเกิด sleeping bag ตายเลยครับ เออเราลุกขึ้นมาแล้วกูจะกู้ของได้ไหมเนี่ย
ก็ลองดูกู้ได้นะ
น่าจะได้แหละจำจุด
ใช่
ที่ยังตายได้แต่แบบ ของมันจะอยู่หรือเปล่านั่นแหละ
ใช่
เมื่อกี้เหมือนมีแมลงมาไล่กินมากินเนื้อกูอีก
โอ้โหแมลง
มึงมันเร็วจริง
ชิบกายแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งเลยวิ่งเลย
ตอนนี้เขากำลังเทรน นกอยู่ โหเมื่อกี้แม่งแบบแมลงประมาณ6ตัวได้อ่ะ คือสัก2ตัวสู้นะโห6ไม่ไหวว่ะเยอะไป อ๋อมันมีหุบเป็นหุบเขาเข้าไปว่าลึกๆอ๋อตรงนั้นนี่เองนั่นไงเราเจอทางแล้ว เราเอาของกินวางไว้ก่อนจะได้กินแล้ว เพิ่มเลือด เฮ้ยจะได้เพิ่มอะไรวะเขาเรียกว่า stamina เมื่อกี้วิ่งไม่ได้ stamina หมด
stamina
stamina หมดพอดีไง
อ๋อโถจีเลย
วิ่งหนีไม่ได้เราก็พยายามวิ่งแล้วเราวิ่งทำดีที่สุดแล้ว เฮ้ยนี่มันนี่ร่องไอ้ตรงเมื่อกี้แล้วกูตายตรงไหนโอ้โหแล้วไกลมาก แถวนี้แหละโอ้โหมืดแล้วไงชิบหายแล้วไงอ้าวกูเดินมาตัวเปล่าด้วย
กรรมจีเลย
โอ้ยเอาตกลงมาโอ้เลือดเลยโอ้ตายกูตาย อยู่ไหนวะกูตายตรงไหนยังไม่ถึงตรงนี้นี่หว่าเมื่อกี้ กูตายแถวๆเนี้ย เฮ้ยนี่อะไรวะ หยิบแล้วได้ไฟเบอร์
โอเค
เฮ้ยอะไรกันเฮ้ย
<coughs>
มืดตื้อๆเลยโอ้ยแชท โอ้นี่แมลงโอ้นี่ศพกูหรือศพกูหรือโอ้โห
โอเค ตอนนี้หลังคาเสร็จแล้ว
อ๋อจะกำลังจะ take all กูตายอีกแล้วโอ้โห12แมลง112แมลงเวล112
ใช่ไง
อ้าวแล้วกูเกิดเตียงไม่ได้เอา what the fuck
อ้าว
อ๋อเกิดได้ครั้งเดียวอ๋อ
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วไม่คิดว่าจะตาย2ครั้งติดเลยเนี่ย โอ้ของเยอะแต่แบบเอา ดู map ก่อน map เพื่อน map โอเคโอ้โหเกิด เกมเมอร์
อ๋อ
ไปละ
ไม่ต้องกลัวเพราะตอนนี้จำพื้นที่ได้แล้ว
ไปละ เราไปได้
ใช่
ไปไม่ยากเอ้ยนี่อะไรเนี่ย อะไรอีเวนต์
ใช่ใช่ เริ่มมืดแล้วโอเค
อะไรวะ อ๋อ ไม่ได้เริ่มอ่ะมืดแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้แบบตัวเปล่า
ใช่
กลางสายฝน
การใส่ฝนด้วยอื้อหือ
เก็บ ชีวิตไม่กล้า
การใส่ฝนแบบ
ชีวิตไม่กล้าอย่าซ่ากับแมลงครับ
อือหือ ใช่ครับคิดไม่ใช่ก้าวแรงนะ
จริง
ตึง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 
เรากำลังวิ่งกลับไป เย่
ทำอะไรดีต่อไป กินก่อน
อย่าไปกู้ของมาก
ต่อไปทำอะไรดีอะ
จริงๆอยากล่าสัตว์ล่าหาเนื้อมันดีกว่าตอนนี้เพราะเนื้อไม่ค่อยเนื้อที่บ้านไม่มีเลย
อ๋อกินนี่ก็ได้เชอรี่ก็ได้เต็มเลย
อ๋อแต่เนื้อมันเร็วอ่ะเนื้อมากินแล้วมันเพิ่มเลือดด้วยมันเพิ่มเลือดเร็วมัน regen เลือดด้วยไง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เลือดหายาก ไอ้ยในเนื้อหาแบบจะหาได้
หาได้แต่มันต้องหาพวกตัวพวกไอ้นี่ไง แต่กูเล่นมืดๆเลยเนี่ยไม่ค่อยอยากเล่นมืดๆเลย
ใช่
ที่เคยพูดอะไม่ได้เป็นห่วงตัวเองเป็นห่วงเดี๋ยวคนดูมองอะไรไม่เห็น
ใช่ต้องมีนี่ไฟต้องมี
อ๋อเหมือน sleeping bag จะเป็นแบบอ๋อแบบเหมือนแบบเป็นจุดเกิดที่แบบใช้ได้ครั้งเดียวอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใจเย็นใจเย็น ดูเฉย
คิดว่าเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย
ยืนมองยืนมอง เนี่ยออกกล้องแล้วเนี่ยเมื่อกี้ต่อยผมเนี่ยออกกล้องแล้วเนี่ย
วิ่งเลย วิ่ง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 
เจ็บมากต่อยที
ใกล้ถึงแล้ว
ก็เนี่ยกำลังถ่ายอยู่เนี่ย
มันพูดด้วยเหรอมันพูดมาเหรอ
ใช่ใช่ไอคนนั้นน่ะไอคนชุดโหดอ่ะ
มันพูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
บอกว่าอยากออกกล้องอยากออกกล้อง
เย็ดเค อย่าออกกล้องนะเอาของให้เราหน่อยเราไม่มีของเราตายโง่ๆเลย
ออกให้ อ๋อชื่อ GameRGhostTV ครับตามชื่อนี่แหละตามชื่อตัวละครผมอะ
บอกไปนายใจดีเปล่านายช่วย
รอลงรอลง
นายไปช่วยกูกู้ของหน่อย
<laughs> เดี๋ยว part ที่3มาเมื่อไหร่นั่นแหละ part นั้นที่ออกกล้อง
แบกเถอะ
part 3ถ้า part 3มาเมื่อไหร่เนี่ยแหละ part นั้นที่ได้ออกกล้อง <laughs> แล้วเจอกัน
บ้านเราอยู่เอาอยู่นู่น เราบอกนายไปกู้ของกับเราหน่อยได้ไหมเราตายเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหน
ก็มาที่เนี่ยตรงที่เนี่ยไอตัว
นาย
ไดโนเสาร์
ไปกู้ของกับเราหน่อยได้เปล่าเราตาย
<laughs> น่าอนาถมากเลยจริง
มึงดูอะไรเนี่ยกูชวนเข้าตี้กูได้ไหม กูชวนเข้าตี้กูเลยเนี่ยมึงต้องเข้าตี้กูเพื่อน โยนอะไรมาวะ โห
โยอะไรโยอะไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โยอะไรเหรอโยอะไรไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยกูเก็บ มันมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง เขาให้ชุดมาเว้ยนี่
อ๋อ
โกดเอาไป โกดไอ้เชี่ยทำไมใส่แล้วค้างฮัลโหลโอเคใส่ได้ละ
โอเค
เขาโยนชุดมาให้
อ๋อใช่อ่ะโหโยนชุด
เฮ็ดเค
ชุดโหดมาก
เก็บต้องเก็บ
อุ้ยชุด
กูไปกู้ของไม่ได้ไง โอ้ยชุดใหญ่
โอ้ชุด ไปเอาของกันไปกู้ของกันดีกว่าปะ
ไปช่วยเราหน่อยดิเอาของให้หน่อยดิ
มาแล้ว
ฮะ
ต้องจับเหรอต้องจับ
อ๋อเฮ้ยมันวิ่ง moonwalk กันวะ ไอ้เหี้ยมันวิ่ง moonwalk ไอ้สัตว์
<laughs> แล้วไปไหนแล้วไปไหนกันอะแล้วไปไหนกันอะ
อ๋อมันจะจับไอ้นี่นี่อ๋อไททันท็อป
อ๋อ
โอ้โหเหี้ย
อุ้ ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ตกใจไอ้สัตว์วิ่งอย่างนั้นกูกลัวนะครัชแหม
พี่ก้องเราด้วยเดี๋ยวไปที่สว่างสว่าง
นี่กูต่อยไม้เลยสัตว์มา ต่อยไม้
ไม่หยิบไอเนี่ยไปอ่ะ
โอ้ยครับนี่กูครับอะไรบ่ได้เลย
ไม่หยิบเนี่ย
มีไอ้นี่ป่ะมีเทรชป่ะ เป็นอะไร
โอ้ยเลือดไหล
กูจะเอามา ต้องการ10 อันน่ะวันนี้ไม่มีของอะไรเลยเนี่ย
ต้องการอะไรนะ
อะไรก็ได้ที่มันตีได้เอามาให้หน่อย
อ๋อได้ได้ได้ อ่ะโยนไปหมดแล้ว
เก็บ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 โอเค thank you yeah
โอเค โยน คนเมื่อกี้ใจดีมากเขาบอกจะไปกด subscribe แล้วออกกล้อง
เออ เจ็ดเค
อ๋อเพราะว่าเขาอยากเห็นตัวเองไง
<laughs> แดกเอาไม่แดก
บอกจะเอาให้เท่เลยโอ้
กูอยากไปกู้ของคืนครับแต่กูกลัวจะไม่รอด ฟาร์มอะฟาร์ม
โอ้โห
yeah ของน่าจะยังอยู่เว้ยแต่แบบ <tsk> มันมีเวลามา5 นาทีที่ยังอยู่แล้วเราจะไปกันได้หรือเปล่านั่นแหละ
อืม
ครับนี่ก่อนครับ ไฟต้องใช้ flint อีกอ๋อ flint ไม่มี
วินอ่ะเดี๋ยวให้ ฟินเดี๋ยว
Flint
ฟิน
โอ้ย หิวอีกโอ้ยกูเป็นลมอีก
อ่ะ โอ้ยเดี๋ยว
เหี้ยมึง warp บ่ มันเก็บไม่ได้วะ โอ้ยอย่าโอเค
นะครับก็
โอ้โห level up
นะครับแล้วก็มีชายผู้หนึ่งที่ออกกล้องด้วยนะครับดูหน้าเขา ออกกล้องหนึ่งคนนี่เอง
กูอยากขี่สัตว์มันไปมาก
หูย เมื่อไหร่เราจะมีสัตว์อย่างเขา
วันนั้นแหละเมื่อวันนั้นมาถึง
ใช่ใช่
มา โอ้ยของโอ้ยเหี้ยเอาเหี้ยนี่ต้นไม้มันขยับเราก็นึกว่าแมลงกูกลัวแมลงเลยวันนี้
โถ หลอนมากเลย
หลอนแมลง
หลอนแมลง
แดกดิเฮ้ยโอเค
อันนี้เราจะมาเผาครับ
เฮ้ยเราจะไม่รู้จะไปกู้ของกูคืนให้ได้
โอ้ย
มันต้องอยู่ดิตอนนี้ยังอยู่แหละเอ้ยยังไม่ถึง5 นาที
ใช่ใช่ <coughs> กู้ของให้ได้แนบ
เก็บกันเก็บ
เนี่ย
จะตายฮะ
เออเก็บ
แดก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 
โอ้ย
อึบ อึบ อัพเลือดเลยเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยอัพ แล้วแบบมันเสือกมืดได้ไงไปตายตอนมืดไงนี่ตรงนี้เลย
ใช่
เฮ้แสงมันส่องลงมา นี่มันอยู่ตรงนี้ ตามมา
โอเค
เก็บ ยังอยู่ไหมเนี่ย ไม่รู้แต่ถ้า ไม่รู้ว่าแมลงมันต้องมีเยอะแน่นอน
โหยกพวกมาอย่างเงี้ยเยอะเลยแบบเราตายอะปาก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 เงี้ย
ไม่รู้ว่า กินก่อน
โอเคกิน
กินดิเฮ้ยกินกิน
กินกิน รีบกินทำรีบกิน
กัน โอเค ไป
โอเค
เฮ้ยตรงนั้นมีไฟ ใช่ไหมข้างหน้ามีไฟ
วาย
มันมากู้ของอ๋อไปไหนแล้ววะ
โอเค เอ้าเฮ้ย
นี่ไงโอ้โหนี่ไง
ไป
เฮ้ยนายของเรา
บอกดิ อ้าวโดนปล้นของ
เฮ้ยเหี้ยมัน มีตัวอยู่ไอ้ค่ายหน่อยเวลสี่เวลสี่ ตัวเนี้ยค่ายหน่อย
เดี๋ยวใจเย็นขอเอาของก่อน
เทคออ
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยไม่เห็น
โอ้โอ้โอ้แทงโอ้แทงแทงโอ้โอ้
เยี่ยม
นายของเราเราตายอ่ะนายช่วยเราหน่อยดีนายขอเราขอคืนได้ป่ะนาย จะให้กูคืนป่ะวะ
ไม่รู้กัน
มันเก็บไปหมดละโอ้ยตัวเหี้ยอะไร
งั้นแทงมาเลยงั้นฟันเลยไหม อะไรนะอะไรนะไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
บอกให้แทงไปเลยป่ะ ให้ฆ่าเลยเหรอหรือไง
อะไรไม่ ได้ยินอ่ะ อะไรไม่ ได้ยินอ่ะ ยังไงอ๋อเดี๋ยวเขาจะ drop ของให้โอ้ยเอ้ยมืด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 
เดี๋ยวเขาจะ drop ของให้
ของกูเอามาคืนมาขอบคุณครับ
เดี๋ยวถือเดี๋ยวนี้ให้
ยังเป็นคนดีให้โอ้ขอบคุณมาก
เป็นคนใจดีมากใจบุญมากครับออกกล้องแล้วหน่อย
เป็นคนใจดีมากใจบุญมากครับออกกล้องแล้วหน่อย
เนี่ยหน้าตาชื่อด้านบนนะ
หน้าตาชื่อด้านบนนะ
นี่คือคนใจบุญ
นี่คือคนใจบุญ
โอ้ย โดนแล้ววะ
โอเคโอเค ไปดูดของแล้วกลับบ้านดีกว่า
เป็นมิตรต้องแบบ
ของแล้วกลับบ้านดีกว่าปะ
แล้วก็ไปโอเคลากอยลากอย
แล้วก็ไป
เตรียมลากอยอุ้ยเตรียมลากอย
โอ้ยมันโดนแล้ววะ
อุ้ยอุ้ย ยิงมันได้ไหมอะยิงมันได้ไหมอะ
ตีอยู่น่ะโอ้ my god
แล้วเขาโซโล่ทำไมอะ
มึงคุยอะไรสัตว์มึงนี่ว่าไฟตีเลย
แล้วเขาโซโล่ทำไม
<laughs> โคตรเถื่อนอะโอเคไปดีกว่าปะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
โคตรเถื่อน
โอเคไปดีกว่าปะกลับบ้านกลับบ้าน
ไป บ้านกลับบ้าน
ไปจบ part ดีกว่าปะ
กลับไปแบบ เรากลับไปแห้งๆเลยเรากลับไปอยู่ในบ้านก่อนต้องปิด part ในบ้าน
ใช่ใช่
โอ้ยอยู่อีกแล้ว
หิวแล้วจะกินกัน
แดกแดก แดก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 เข้าไป เย่ อาหารนี่แทบไม่ขึ้นบอกเลย
<laughs>
บอกว่ากินพวกเบอร์รี่อาหารมันขึ้นน้อย
แล้วถ้าเป็นเบอร์รี่เป็นล้ออย่างเงี้ยขึ้นแน่นอน
แล้วกว่าจะเก็บได้เป็นร้อยนี่นานไหม
โอ้เอ้ยคนนั้นน่ะ
เมื่อกี้มันโยนอ่ะเอาไอ้นี่ไงมันเอาถ้าเอาสัตว์เก็บมันจะเร็วไง
ใช่
เก็บเก็บเก็บ
เราไม่มีสัตว์สักตัวเลยเก็บต้องเวลโหดก่อน ค่อยไปบวก
ได้
โอเค part 3 ก็ได้ที่ที่อยู่แล้ว
เก็บ Yeah ถึงบ้านแล้ว แดก
โอเค
โอเคครับสำหรับ part นี้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ก็
ใช่ครับผม
ใช้เวลาเล่นมาได้สักพักแล้วก็
นะ
แห้งๆไปตาย
<laughs> แห้งๆแล้วก็บ้านก็เสร็จแล้วด้วยมีเซิร์ฟสิ่งสถิตแล้วนะครับ
<laughs> มีบ้านมีเซิร์ฟแล้วนะครับตอนนี้
ใช่
นะกลับสู่บ้านของเรา
ย่า
yeah
อ๋อชิบหายติด
เอาหิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำกินน้ำก่อนฮึบ
ติด ติด โอ้
กินน้ำเอาไฟจุดใต้น้ำได้ด้วยโคตรไม่น่าเชื่อ
ใช่ครับไม่น่าเชื่อ <laughs> โอ้ยโคตรเวฟเลย โอเควิ่งจะถึงแล้ว
เข้ามาอยู่ในบ้านกันก่อน
บ้านไม่ไหม้เนี่ย
<laughs>
<laughs>
นะครับโอเคครับสำหรับ part นี้เราก็ขอไว้แค่นี้แล้วกันครับผมก็
ใช่ผมนะ
นะ
เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับผมนะ
ครับ สำหรับ part นี้
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะ